โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เตรียมตั้งรับ ดวงดาวเปลี่ยนแบบผิดปกติ กันยายนนี้จุดเปลี่ยนใหญ่ครั้งสำคัญ หมอช้าง เตือน กันยายนนี้จุดเปลี่ยนสำคัญ สามราศีสุดปัง สองราศีต้องระวัง หมอช้างทศพรศรีตุลา เผย เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ยังมีปฏิทินใหญ่ของดวงดาว คือดาวพฤหัส ย้ายกลับจะเปลี่ยนแบบผิดปกติในช่วงปลายเดือนกันยายน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน จะเป็นการเปลี่ยนหลายๆดวง หลายๆระบบ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ดาวพฤหัสบดีย้ายกลับทำให้มีคนที่ดวงดีขึ้น หลัง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ได้แก่ สามราศีปังปัง ราศีมังกร ชีวิตมีการปรับเปลี่ยนระบบ เปลี่ยนวิธีการ เริ่มงานใหม่ ใครอยากเปิดร้าน ลงทุน อสังหา หรืออะไรก็ตาม เข้า ยี่สิบเจ็ด กันยาไปแล้ว จะมีโอกาสดีๆเข้ามา เลขสำคัญ คือ หนึ่งเก้า และ ห้า เลขของดาวพฤหัส อย่างทำบุญอะไร ให้เป็นเลข ห้า เลขลงท้ายลาย ห้าหนึ่งเก้า ราศีกรกฎ ดวงดีขึ้น ราศีธนู ดวงดีขึ้นเช่นกัน เน้นเรื่องเงินอย่างเดียวเลย จังหวะดวงในเรื่องของเงิน คนบ่นมากเรื่องเงิน แต่ราศีธนูจะสวนกระแส มีโอกาสได้เงินก้อน ดีลอะไรไว้ หลัง ยี่สิบเจ็ด กันยาจะเริ่มมีข่าวดี ส่วนราศีที่ต้องระวัง หลัง ยี่สิบเจ็ด กันยา เตือนกันหน่อย คือราศีกุม จากดวงดี มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดี แต่พอ ยี่สิบเจ็ด กันยาจะเหนื่อยขึ้น เหนื่อยใจ ตัวช่วยไม่ค่อยมี มีเรื่องเสียตังค์เยอะมาก ราศีสิงห์ จะมีปัญหาเรื่องศัตรู จะได้ทำอะไรที่ไม่ถนัด ไม่เคยทำ หรือต้องทำโปรเจกต์ใหม่ๆ แนะนำ สองราศีนี้ ทำบุญเกี่ยวกับผู้ใหญ่ มูลนิธิ ดูแลผู้ป่วยคนชรา ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล ทำบุญที่บ้านก็ได้ สวดมนต์ไหว้พระ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก ทิศดาวพฤหัส ใช้ดอกไม้สีเหลือง เลขห้าสวดมนต์ สวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยา หรือเวลาที่เราสะดวก เมื่อถามว่า หลังจากนี้โควิดจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหน จะพีคถึงขนาดไหน หมอช้างกล่าวว่า เรื่องนี้ เราเคยพูดตั้งแต่ปี สองพันสิบหก พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ตอนที่ดาวมฤตยูย้ายให้คนไปไหว้ศาลหลักเมืองที่มีคนไปกันเยอะๆเพราะดาวนี้อยู่กับดวงเมืองนาน ข่าวดีคือมันใกล้จะออกแล้ว ปีหน้าปลายปลายปีถ้าไปย้อนดูตอนคนเป็นโควิดไม่กี่คนเมื่อปลายปีที่แล้วมดดำถามว่าโควิดจะเป็นยังไงหมอช้างบอกว่ามันจะแรงมากช่วงเมษา มดดำบอกว่าเป็นไปไม่ได้จะแรงอะไรอีกห้าเดือนตอนนี้เป็นหมื่นๆต่อวันแล้ว ถามว่าจะจบเมื่อไหร่ตอนนี้ไม่ใช่ดวงแล้วดูข่าวก็เห็นแต่เชิงดวงวงรอบเปลี่ยนแปลงนี่จะสิ้นสุดปีหน้า ถ้าวันนี้ดี เราไม่รู้จะมีสายพันธุ์ใหม่เมื่อไรต้องเตรียมตัว หรือปรับตัวยังไงให้อยู่กับโรคนี้จะหาอาชีพอะไรที่ทำเลี้ยงปากเลี้ยงท้องภาพใหญ่โรคนี้อยู่อีกเป็นปีไม่ได้บอกให้หมดกำลังใจ แต่ยังไงเราก็ต้องอยู่ต้องปรับตัวสู้กับมัน ดวงเมืองตั้งแต่กันยายนเป็นต้นไป สี่เดือนสุดท้ายของปีจะเป็นยังไง หมอช้างกล่าวว่าดวงเมืองไม่ใช่การเมืองต้องย้ำก่อน ดวงเมืองภาพใหญ่ทั้งเศรษฐกิจสังคมภัยธรรมชาติ ย้ำว่าดาวพฤหัสที่เปลี่ยนปลายกันยาจะส่งผลแรงช่วงตุลา เดือนตุลาคมมักเป็นดวงจุดอ่อนของไทย ดูประวัติศาสตร์เหตุการณ์ใหญ่ๆมักเกิดขึ้นในเดือนตุลา มันมีเหตุผลเพราะดวงเมืองถูกผูกให้พระอาทิตย์อยู่ในราศีที่สว่างมากคือราศีเมษ เมื่อใดที่พระอาทิตย์มาอยู่ในจุดอ่อนกำลัง คือช่วงตุลาพระอาทิตย์เข้าราศีตุล ภาษาดวงเรียกว่าเป็นนิจคือไม่มีพลังเลยมันก็เหมือนเป็นจุดอ่อนดังนั้นเรื่องภัยธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บความมั่นคงหรืออะไรก็ตามจะมีปัญหาตามมา ที่ออกมาพูดนี้ให้มีสติเตรียมตั้งรับเห็นความไม่แน่นอนที่พร้อมจะเกิดขึ้นได้ ทางดวงดาวชีวิตคนมีขึ้นมีลงมีสุขทุกข์ทุกคนต้องมีความหวัง และล่าสุดเตรียมเฮกันดังๆได้เลย หมอช้างเซอร์ไพรส์สามราศีมีลุ้นข่าวดีเงินเข้าแบบฟลุกฟลุก สามราศีลุ้นข่าวดีโค้งสุดท้ายปลายเดือนสิงหาคมมีเซอร์ไพรส์ เฮกันดังๆได้เลยสำหรับสามราศีที่เตรียมลุ้นข่าวดีกับเซอร์ไพรส์เรื่องการเงินโดยหมอช้างทศพรนักพยากรณ์ชื่อดังได้โพสต์ถึงสามราศีที่ถึงเวลาโชคเข้าข้างแล้วมีราศีไหนบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าทำลุ้นกันหนักจริงๆในช่วงสุดท้ายของปลายเดือนสิงหาคมนี้ที่ล่าสุดหมอช้างทศพรศรีตุลานักพยากรณ์ชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเผยถึงสามราศีที่เตรียมรอลุ้นข่าวดีในช่วงโค้งสุดท้ายของปลายเดือนโดยได้เผยว่าราศีที่การเงินมีเซอร์ไพรส์ถึงเวลาโชคเข้าข้างโค้งสุดท้ายปลายเดือนมีลุ้นข่าวดีเงินเข้าแบบฟลุก ซึ่งทั้งสามราศีที่ถูกเฉลยออกมานั้น คือราศีตุล คนที่เกิดในช่วง สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน ราศีพิจิก คนที่เกิดในช่วง สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม และ ราศีกุม คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม หลังจากที่หมอช้างได้แชร์โพสต์ลงไปต่างก็มีคนที่อยู่ในช่วงของราศีนี้เข้ามาคอมเมนต์ถึงคำทำนายดังกล่าวกันมากมายเลยทีเดียว ทางทีมงานขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากหมอช้างทศพรศรีตุลานักพยากรณ์ชื่อดัง